สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับประจำช่วงเดือนธันวาคมนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นมีความโดดเด่นนะครับเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยพอผ่านวันที่1ธันวาคมปุ๊บเนี่ยดาวประจำตัวมีตำแหน่งภาษาหมอดูนะเขาเรียกเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นตำแหน่งของความมั่นคงครับมั่นคงทางจิตวิญญาณมั่นคงในเรื่องของอารมณ์มั่นคงในเรื่องเกี่ยวข้องกับฐานอดอศักดิ์อะไรต่างๆนะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะราศีนี้เนี่ยจะอิ่มหนำสำราญนะตามใจปากตัวเองมีคนพาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นนะฮะพา ไปดูหนังนอกบ้านนะนอกจากดูหนังในครัวเรือนแล้ว Netflix อย่างเดียวแล้วช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์แบบไปเมเจอร์นะ SF อะไรแบบนี้เป็นต้นนะหรือว่าโรงหนังแบบท้องถิ่นนะฮะไปกระนุ้งกระนิ้งนะกับเพื่อนฝูงกับคนรักนะก็ถือว่าเอาเหอะเต็มที่สะดวกสบายอย่างแน่นอนครับผมตามนี้นะครับคราวนี้นะฮะถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานละโอ้โหทายสักขนาดนี้ดาวประจำตัวมีตำแหน่งมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นก็มีมุมของความมั่นคงขึ้นด้วยครับรอคอยข่าวอะไรก็ตามทีที่หวังไว้นะครับมีสิทธิ์ที่จะสมดังใจปรารถนาในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามทีที่มันเป็นเรื่องยากในช่วงก่อนหน้านะครับหลังจากนี้ไปจะกลับกลายเป็นเรื่องง่ายนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ครับนะเรื่องที่ไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะทำเดี๋ยวมันก็จะได้ทำนะฮะหรือมีโอกาสที่จะได้รับนะอนุมัตินะได้รับ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลด้วยนะหรือว่าคอย support คุณในช่วงนี้เป็นอย่างดีครับผมตามนี้นะครับเมื่องานดีเงินทองของคุณนั้นก็ดีขึ้นด้วยนะฮะนะหลายคนปุ๊บเนี่ยนะรอคอยในเรื่องเกี่ยวข้องกับข่าวนะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะอาจารย์จะได้เงินไหมจะได้โบนัสไหมนะที่ผ่านมานะโควิดมันโอ้โหอึดอัดเหลือเกินหลังจากนี้ไปก็น่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นใครที่นะต้องการใช้หนี้ก็จะได้ใช้หนี้ให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมใครต้องการที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะให้มันน้อยลงถอยลงไปนะเดบิตเข้ามาปุ๊บก็ไปโปะมันซะมันก็จะจบไปนะเป็นแบบนั้นนะฮะหรือส่วนหนึ่งจะเอาเงินไปทำบุญส่วนหนึ่งจะเอาเงินไปท่องเที่ยวส่วนหนึ่งจะเอาไปกินอยู่นะชาบูบุฟเฟ่นะเชิญตามสะดวกเลยนะช่วงนี้คึกคักแน่นอนตามนี้อย่าลืมชวนอาจารย์ผู้ด้วยอาจารย์ผู้ก็ชอบกินเหมือนกันนะมาล่าซุกี้อะไรแบบนี้นะเต็ม steam เลยในช่วงปัจจุบันนี้ดวงคุณนะคึกคักนะต้องมองอย่างนี้ดาวการเงินคุณมันมีตำแหน่งนะภาษาหมอดูเขาเรียกเกษตราธิบดีด้วยเกษตรเนี่ยในภาษาหมอดูแปลว่ามั่นคงนะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินมีตำแหน่งมั่นคงแล้วเนี่ยรายรับมันต้องอะไรกระดิกระดานะเป็นแบบนั้นครับส่วนเรื่องคู่ครองก็กระดิกระดาเช่นเดียวกันภาษาหมอดูและปัตตนิกระดุมพระ เจอคู่แบบเจ้าบุญทุ่มนะ คนมาจีบนะเป็นโสดอยู่คนมาจีบก็เจอคนเจ้าบุญทุ่มเธอไปกินข้าวกับเราสิเป็นนู่นสิเป็นนั่นสิเป็นนี่สิเนี่ยเจอเจ้าบุญทุ่มนะ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นโสดอยากมีแฟนก็เชิญตามสะดวกก็มีสิทธิ์ที่จะมีได้คนมีคู่แล้วคนรักก็ กระนุ้งกระนิ้งนะมากกว่าช่วงที่ผ่านมาครับผมตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยบริบทของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะตุลเนี่ยถือว่าภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่จะดีมากดีน้อยตรงกับบางคนไม่ตรงกับบางคนแม่งเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะเราไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวใครที่อยากที่จะดูดวงกับอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวต้อนรับปีใหม่ดวงเป็นยังไงบ้างนัดหมายอาจารย์ผู้ได้นี่ @horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ